มานั่งกินนำกันดีๆ ดู เป็นหยังคือไปไล่กวนกันอยู่เดี๋ยวนี้ บางตัวก็ดื้อพี่น้อง ยิ่งตัวดำนั่นดื้อนะ อยากไล่กัดแต่หมู่ สมกับเพิ่นมีแผลเต็มตนเต็มโตอยู่นะ ถืกเขาใส่เอาหนักเติบอยู่ผู้นี้ อ่าน ยังไปไล่เขาอีกอยู่ ย้อนความดื้อความมึนก็ได้แผลติดตนติดโต บ่แตกต่างจากคนเฮาดอกพี่น้อง ดื้อหลายมึนหลายก็ถืกเขาตี คันเก่งกว่าเขาก็ดีไปอย่างหนึ่ง คันบ่เก่งก็ได้แผลมาจั่งซี้เด้ ไล่กัดตัวน้อยขึ้นกกไม้ ไปนั่งกินอยู่เทิงกกไม้ บ่รู้ว่าพี่น้องเหลียวเห็นบ่ สีเดียวกันกับต้นไม้พี่น้อง นั่งอยู่เหง้าไม้ อยู่ง่ามไม้ อยู่ยาก <laughs> คันแพ้เขาก็ไปหากินบนไม้นี่พี่น้อง ได้อาหารแล้วก็แล่นขึ้นไปกินข้างบน ตัวนี้คุมพื้นที่ไปนอน เริ่มลงมาเลย ลงมาหลอยเอาอาหารแล้วก็แล่นหนีไปกินบนไม้น่ะพี่น้อง นั่งกินอยู่พื้นบ่ได้ ถ้าเกิดแพ้เขา จิ มาเอา อย่าเข้าไปใกล้เขาเนาะ เขาไล่นะ ตัวดำมันแฮ่งดื้ออยู่นะ นั่งคุม <laughs> เหง้าไม้ บ่อยากให้ตัวนั้นลงมา อันนั้นก็แล่นขึ้นแล่นลงอยู่ กินบ่เป็นสุข อากาศแจ่มใสแฮงพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าเริ่มลมแล้วครับ รู้สึกว่าใบไม้เริ่มขยับเริ่มนั่นแล้ว ปกติแล้วยามนี้ ตอนกลางวันน่ะ จะลมแฮงพี่น้อง เพราะว่าเป็นช่วงข้อต่อหน้าหนาว กับกำลังจะย่างเข้าหน้าร้อน เพราะว่าช่วงนี้บางมื้อก็ฝนตกพี่น้อง เป็นช่วงข้อต่อนะ มันพูดลำบาก ถ้าเกิดมีฝนตกก็มีพายุลมมานะพี่น้อง ค่อนข้างจะออกมาหาเก็บภาพบรรยากาศ เอาความน่ารักของพวกเขาค่อนข้างลำบากพี่น้อง เบิ่งหมู่แล่นมาหาสีดำคือกัน <laughs> ตกใจ อันนี้ ตัวนี้ก็งามดีพี่น้อง เกลี้ยงขนาด ผิวเนียนผิวเกลี้ยงดี บ่มีแผลมีแป้วเลย สะออนความอุดมสมบูรณ์ของประเทศเขาเจ้าพี่น้อง ธรรมชาติยังค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ 100% เลยพี่น้อง เขาเจ้ารักษาธรรมชาติ หรือว่าพื้นที่ภูมิประเทศของเขาเจ้าได้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์แฮง ก็เลยมองออกมาแบบได้ความสุขนะพี่น้อง